เป็นไงบ้าง
ผมไม่เป็นไรครับ
ปกติแล้ว พวกเราจะกดสัญชาตญาณของนักล่าไว้ ไม่ค่อยแสดงออกมาหรอก เมทัศน์เขาไม่ตั้งใจทำร้ายนายหรอกนะ นายอย่าโกรธเมทัศน์เลยนะ
ผมเข้าใจครับ ผมไม่โกรธคุณเมทัศน์หรอก
โอ๊ย ฉันขอโทษนะ ปกติแล้ว ฉันไม่ค่อยรักษาด้วยวิธีนี้ ฉันจะค่อยๆทานะ
ขอบคุณมากนะครับคุณรามิน คุณรามินครับ ผมมีหนึ่งคำถามอะ ที่คุณเมทัศน์บอกว่าผมกับคุณมีความผูกพันกัน มันหมายความว่ายังไงล่ะครับ
ตอนที่ฉันโดนคำสาปแล้วก็ถูกขังในภาพวาดนั่น คนที่สาปฉันบอกไว้ว่า คนที่จะมาปลดปล่อยฉัน คือคนที่ฉันจะรักไปชั่วนิรันตร์
คุณก็เลยทำแบบนั้นกับผมงั้นเหรอครับ แล้วคุณเข้าใจความหมาย ในสิ่งที่คุณทำลงไปหรือเปล่าครับ
ขออนุญาตครับ
เข้ามาได้เลยครับ คุณรามินเล่าสถานการณ์ทั้งหมดให้ผมฟังเรียบร้อยแล้วครับ
ผมต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับคุณปัน ส่วนของที่นายท่านให้ผมไปเตรียม ผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ
นี่มันอะไรกันครับ
นายท่านให้ผมไปซื้อชุดใหม่ให้คุณปันใส่ตอนที่อยู่ที่นี่ครับ
อยู่ที่นี่ทำไมผมถึงต้องอยู่ที่นี่ด้วยครับ
เพื่อช่วยนำพลังของนายท่านกลับมาไงครับ
ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกครับ
ทำไมล่ะ นายติดขัดอะไรหรือเปล่า บอกเมทัศน์ได้นะ
ผมมีงานที่ต้องกลับไปจัดการให้เสร็จนะครับ กับภาพวาดของคุณนะ ยังไงผมก็ต้องซ่อมภาพวาดให้เสร็จ
เรื่องนั้นคุณปันไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ผมเป็นเจ้าของภาพวาด ส่วนร้านของคุณปัน ผมต้องขออภัยที่ถือวิสาสะ ส่วนลูกค้าที่คุณปันนัดหมายแล้ว ผมติดต่อชดเชยค่าเสียหายให้เรียบร้อยครับ
เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตา